ต้นไปครับ ถึงเวลาของ iTeen มีสไตล์แล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปเที่ยวไปกินไปช็อปตามสถานที่และก็ย่านดังต่าง ๆ แล้วล่ะครับ และตอนนี้เนี่ยตนก็พาทุกคนมาอยู่ที่นวมินทร์ Festival Walk ครับ และตอนนี้นะครับตนก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้าน Sasa Hobby นะครับ เป็นร้านที่ตกแต่งออกแนวน่ารักนะครับ เป็นร้าน ดี ไอ วาย เหมาะมากสำหรับคู่รักที่อยากจะหาของพิเศษให้กันนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเพียงแค่เลือกลายนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาแปะแปะแปะโดยการใช้กาว คุณก็จะได้ของที่คุณต้องการแล้วล่ะครับ และสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทำของพิเศษแบบนี้ให้กับคนพิเศษของคุณแล้วก็สามารถมาได้ที่ร้าน Sasa Hobby นะครับที่นวมินทร์ Festival Walk ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยตนจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหนต่อแล้วก็ติดตามให้ดีส่วนตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ